สวัสดีครับทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พล คนรากหญ้าครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลงเช่นเดิมนะฮะเป็นรถไถค่ายของช่างเนตรน้ำหมัน คันที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็เป็น โครงอะไรนะบิ๊กจิ๋วหรืออะไรนะไม่รู้เดี๋ยวดูดีๆก่อน บิ๊กจิ๋วนะครับนี่ บิ๊กจิ๋วแล้วช่างเนตรเนาะ โคมบิ๊กจิ๋ว3เกียร์นะครับท่านผู้ชมครับมีถึง3เกียร์ด้วยกันนะฮะ3เกียร์3เกียร์เดินหน้านะไม่ใช่3เกียร์รวมทั้งเกียร์ถอยนะครับมี3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังหรือว่า4เกียร์นั่นแหละนะฮะท่านผู้ชมมีเกียร์1เกียร์2เกียร์3แล้วระบบการใส่เกียร์ของคันนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดก่อนที่จะไปชมรายละเอียดอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยนะครับท่านผู้ชม ไปดูกันเลยฮะ
One, two, three, come on!
เกียร์มี3เกียร์นะฮะ3เกียร์เดินหน้า
เกียร์ slow เลย
นี่ มีเกียร์ slow ด้วย นี่ฮะมั่นใจฮะ ปล่อยวิ่งไปเองได้ด้วยครับนี่คือตั้งระบบอัตโนมัติไว้เรียบร้อยแล้ว นี่นะฮะเครื่องยังฟิตเฟี้ยเลยนะครับแต่เครื่องไม่ขายนะเพื่อนๆนี่วิ่งไปเรื่อยๆนี่เกียร์
เกียร์หนึ่งเกียร์ slow
slow นะฮะไม่ใช่เกียร์หนึ่งนะนี่เป็นเกียร์ slow นะ
เกียร์หนึ่ง
อ๋อเกียร์หนึ่งเป็นเกียร์ slow
มีเกียร์สองอีกเกียร์สาม
เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองเนี่ยคือเป็น ถ้าว่าเป็นเกียร์สองก็เป็นเกียร์หนึ่งนั่นแหละนะฮะท่านเพื่อน เกียร์หนึ่งก็คือเกียร์ slow นี่เห็นไหม ดูเครื่องนะใช้สายพานเส้นเดียวนะ หมุนหน่อย <laughs> นี่ โคมไม่โคมบิ๊กจิ๋วนะครับ มีเบรกรุ่นนี้มีเบรกเพลาด้วยนะครับนี่เบรกเพลาตัวนี้นะครับเบรกเพลาเนี่ย เป็นเบรกเพลาที่ผมเคยบอกแล้วนะครับว่า รถแบบนี้นะครับถ้ามีเบรกถ้าเกิดสายพานหลุดนะฮะสายพานหลุดตัวนี้สามารถที่จะเบรกได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ต่อมาจากตัว เบรกนอกตัวนี้นะครับนี่เบรกรุ่นนี้คันนี้มีสองระบบนะครับเบรกมีทั้งเบรกนอกของมูเล่แล้วก็ เบรกของตัวนี้ด้วยนะเห็นสังเกตไหมท่านผู้ชมเห็นไหม มูเล่นี่หมุนไอ้ตัวนี้ไม่หมุนนะถ้ารถไม่ขยับตัวนี้จะไม่หมุนนะครับเห็นไหมแต่มูเล่ก็ยังหมุนนะครับนี่มูเล่ก็ยังหมุนอยู่ รถไม่ขยับตัวเบรกตัวนี้ก็ไม่หมุนถ้าเกิด รถเดินหน้าตัวนี้ก็จะหมุนนะฮะจะเป็นเบรกนอกเหมือนกับ โครงบางค้านะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย อะไรออกไปชนบ้านเขาอีกแล้วทางนี้ รถคันนี้นะครับถ้าท่านใดที่สนใจนะฮะช่างเนตรบอกขายนะครับ ขายในราคา 33,000 บาทนะครับไม่รวมเครื่องนะฮะเพื่อนๆ เฉพาะโครงนะฮะโครงนี้ก็สามารถที่จะเอาน็อต ต่อแล้วก็ ทำเป็น ลากสาลี่ได้เลยนะครับนี่ลากสาลี่ได้เลยนะเพราะว่ามีรูแล้วแค่เอาตัวนั้นมาใส่เดี๋ยวช่างเนตรหาตัวต่อก้นนะฮะเอาไว้สำหรับลากสาลี่ได้นะฮะ นี่ อันนี้วิ่งเร็วครับวิ่งเร็วไหมช่างเนตรด้วย ไปดิ อันนี้เกียร์อะไรช่างเนตร เกียร์สาม เกียร์สามนะครับ มันจะดีดใส่ผมไหมเนี่ย <laughs> ไม่ผมมันจะล่วงไหมเนี่ย โอ้ยรถมารถมา ไปบวกกับรถอีก นี่ฮะ นี่จะได้เห็นชัดๆนะ นี่ฮะ เน็ตลองตีวงไอ้ยกเลี้ยวเลยช่วยเลี้ยวได้มันวงแคบขนาดไหน ตัวช่วยเลี้ยวตัวช่วยเลี้ยว ตีวงตัวช่วยเลี้ยวได้มันเลี้ยวได้แคบขนาดไหน 33,000 บาทนะครับไม่ได้เครื่องนะครับบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้เครื่อง 33,000 บาท ไม่มีไฮดรอลิกนะฮะ ไว้สำหรับลากจูงได้นะครับเพื่อนๆ โครงสี่เกียร์ นี่เนี่ย นี่ฮะ สนใจโทรศัพท์สอบถามได้นะครับ ที่หมายเลขของพรรธน์พล ฅนรากหญ้าหรือหมายเลขของช่างเนตรนะฮะ ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับ 0915995498 นะครับของพรรธน์พล ฅนรากหญ้าถ้าเป็นของช่างเนตรก็ 0899070794 นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยเอาน็อตมาใส่ก็เอาร่อง สำหรับสลักยึดไว้ลากจูงนะฮะ เอาไว้วิ่ง ในนาก็ได้นะครับเอาไปเพิ่มไฮดรอลิกก็ได้นะครับเพราะว่าช่างเนตรทำตัวด้านหน้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ตัวที่สำหรับยก ไฮดรอลิกหน้านะครับตัวใส่ กระบอกไฮดรอลิก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพระพลคนรักหญ้าด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมา ถ้าพาท่านผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งนะฮะ คานล้อหน้านะครับคานหน้า ช่างเนตรใช้ ดุมรถเก๋งนะครับ ไม่ใช่ดุมรถเก๋งนะดุมรถปิกอัพเลยแหละนะฮะเพราะว่ากระทะ5 รู นี่ฮะเนี่ยเห็นไหม มาดูกันเลยนี่ ดุมล้อนะครับดุมล้อนี่เป็นดุมรถ ปิกอัพนะครับเนี่ยสามารถใส่ ติดตั้งน้ำมันเบรกได้ด้วยนะครับสายน้ำมันเบรกก็ยังมีนะเนี่ย บางคนคิดว่าเอ๊ะลงน้ำจะเป็นไรไหมไม่เป็นไรฮะลงน้ำก็ไม่เป็นไร มีซีลป้องกันเรียบร้อยนะฮะ นี่มีคานหน้านะครับ ระบบคานหน้า 33,000 บาทครับ ราคานี้ก็ต่อรองกันได้ไม่รวมค่าขนส่งนะครับ เครื่องไม่ได้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าเครื่องไม่ได้ ได้เฉพาะตัวโครงนะฮะ เหล็กก็เป็นเหล็กหนานะครับรูปทรงก็แน่นหนาสวยงาม เกียร์4เกียร์นะฮะ3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลัง4เกียร์นี่มีเกียร์ว่าง3เกียร์นะฮะ วิธีการใส่ก็นี่คือ ถอยหลัง หลังว่าง แล้วก็1ว่าง2ว่างนะฮะการใส่เกียร์ของรถคันนี้นะครับ โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วย ตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยนะครับถ้าท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้เลย พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ